สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารัก วันนี้ ตื่นกันแล้วยังเอ่ยวันนี้วันพุธ สีอะไรคะ สีเขียว เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองและช่วยพ่อแม่ด้วยนะคะ เมื่อวานคุณครูป้าแต๋วพูดถึงพ่อของลูกใช่เปล่าแล้วลูกถามพ่อหรือยังว่าพ่อชื่ออะไร ชื่อตามชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลพ่อนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมคุณครูจะถามลูกอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้คุณครูจะมาพูดเรื่องแม่ของฉันอีกแล้ว แม่เป็นผู้หญิงว่าผู้ชายลูก แม่ของเราเป็นผู้หญิงพ่อของเราเป็นผู้ชายเห็นไหมพ่อกับแม่มีความแตกต่างกันพ่อเป็นผู้ชายแม่เป็นผู้หญิง และลูกอย่าลืมถามแม่ด้วยนะคะว่าแม่ชื่ออะไร และลูกต้องรักพ่อกับแม่เยอะๆนะคะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจอง มาให้ลูกฟังนะคะนิ้วตั้งห้านี่นิ้วเห็นไหมลูกเห็นนิ้วคุณครูแล้วยังคะ นิ้วโป้งคือพ่อของฉัน ตัวห้วนกลมแต่ใจหนักแน่น นิ้วชี้คุณแม่ท่านเป็นคนสั่งสอนและใจอ่อนโยนนิ้วกลางพี่ชายคนโตสูงโย่งด้าตางขี้บน นิ้วนางคือพี่สาวคนโตเธอมีไว้สำหรับใส่แหวนอุ๊ยอุ๊ย นิ้วก้อยตัวฉันเอง1 2 3 4 5ครื้นเครงร่วมบรรเลงเป็นเพลงกับจานเห็นไหมเรามีนิ้วห้านิ้วเห็นไหมมีคุณพ่อมีคุณแม่มีพี่ชายคนโต มีพี่สาวคนโตแล้วก็นิ้วก้อยน้องนุชสุดท้องคือตัวเราเห็นไหม เด็กๆในครอบครัวของเด็กๆมี5คนแล้วครอบครัวของลูกมีกี่คนเอ่ยลูกช่วยนับด้วยนะคะว่าที่บ้านของลูกมีทั้งหมดกี่คนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้แต่เอ๊ะ เกือบลืม การบ้านนะคะ ให้ลูกทำการบ้านต่อไปเลยนะคะหน้า14แล้วก็หน้า15ดอกไม้นานามาดูแลกันรดน้ำเร็วปันทุกวันเช้าเย็นเห็นไหมเด็กๆรดน้ำต้นไม้กันอยู่แล้วก็ มีใบงานหนึ่งใบด้วยที่คุณครูให้ไปนะคะ ให้วาดภาพครอบครัวของฉันนะคะวันก่อนคุณครูเขียนผิดไปลูกจะวาดพ่อแม่ลูกตัวลูกตัวพี่อะไรก็ได้นะคะให้วาดส่งเป็นชิ้นงานนะคะนี้สำหรับวันนี้คุณครูมีแค่นี้ค่ะอย่าลืมล้างมือนะคะ บ๊ายบาย